ราคาสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม กลางแจ้ง ขนาด สามสิบสาม x ห้าสิบสาม เมตร ราคาประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้าน ราคาสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้ง ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ขนาดสนาม คุณภาพของหญ้าเทียม ระบบระบายน้ำ อุปกรณ์เสริม และค่าแรงงานในแต่ละพื้นที่ ดังนั้น ราคาที่ได้จึงแตกต่างกันไปในแต่ละโครงการ ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคา ขนาดสนาม ยิ่งสนามใหญ่ขึ้น ราคาจะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย เนื่องจากต้องใช้วัสดุและแรงงานมากขึ้น คุณภาพของหญ้าเทียม หญ้าเทียมมีหลายเกรด ราคาแตกต่างกันไปตามความหนาแน่น ความยาวเส้นใย และวัสดุที่ใช้ผลิต ระบบระบายน้ำ ระบบระบายน้ำที่ดีจะช่วยยืดอายุการใช้งานของสนาม และป้องกันน้ำขัง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อุปกรณ์เสริม เช่น ไฟส่องสว่าง รั้วล้อมรอบ และที่นั่งผู้ชม จะทำให้ราคาโดยรวมสูงขึ้น ค่าแรงงาน ค่าแรงงานในแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับค่าครองชีพและความซับซ้อนของงาน พื้นที่ก่อสร้าง สภาพพื้นที่ก่อสร้างเดิม เช่น ต้องถมดินปรับระดับหรือไม่ ก็ส่งผลต่อราคา
ราคาสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม กลางแจ้ง ขนาด สามสิบสาม x ห้าสิบสาม เมตร ราคาประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้าน ราคาสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้ง ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ขนาดสนาม คุณภาพของหญ้าเทียม ระบบระบายน้ำ อุปกรณ์เสริม และค่าแรงงานในแต่ละพื้นที่ ดังนั้น ราคาที่ได้จึงแตกต่างกันไปในแต่ละโครงการ ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคา ขนาดสนาม ยิ่งสนามใหญ่ขึ้น ราคาจะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย เนื่องจากต้องใช้วัสดุและแรงงานมากขึ้น คุณภาพของหญ้าเทียม หญ้าเทียมมีหลายเกรด ราคาแตกต่างกันไปตามความหนาแน่น ความยาวเส้นใย และวัสดุที่ใช้ผลิต ระบบระบายน้ำ ระบบระบายน้ำที่ดีจะช่วยยืดอายุการใช้งานของสนาม และป้องกันน้ำขัง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อุปกรณ์เสริม เช่น ไฟส่องสว่าง รั้วล้อมรอบ และที่นั่งผู้ชม จะทำให้ราคาโดยรวมสูงขึ้น ค่าแรงงาน ค่าแรงงานในแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับค่าครองชีพและความซับซ้อนของงาน พื้นที่ก่อสร้าง สภาพพื้นที่ก่อสร้างเดิม เช่น ต้องถมดินปรับระดับหรือไม่ ก็ส่งผลต่อราคา
หาข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาผู้รับเหมา ปรึกษาผู้รับเหมาที่มีประสบการณ์ในการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เพื่อขอใบเสนอราคาที่ละเอียดและเหมาะสมกับความต้องการของคุณ เปรียบเทียบราคา ขอใบเสนอราคาจากหลายบริษัท เพื่อเปรียบเทียบราคาและคุณภาพของงาน ตรวจสอบใบอนุญาต ตรวจสอบใบอนุญาตประกอบกิจการและประวัติการทำงานของผู้รับเหมา เพื่อความมั่นใจในคุณภาพงาน ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกวัสดุและอุปกรณ์สำหรับสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เพื่อให้ได้สนามที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับการใช้งาน คำแนะนำเพิ่มเติม กำหนดงบประมาณ กำหนดงบประมาณที่คุณสามารถลงทุนได้ เพื่อให้สามารถเลือกวัสดุและอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงบประมาณ วางแผนการใช้งาน วางแผนการใช้งานสนาม เพื่อเลือกวัสดุและอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับความต้องการในการใช้งาน ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เพื่อให้ได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ หมายเหตุ ราคาที่ระบุในที่นี้เป็นเพียงการประมาณการเบื้องต้นเท่านั้น ราคาจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ดังนั้นควรปรึกษาผู้รับเหมาโดยตรงเพื่อขอข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน